ไอเดียการสอนคณิตมัธยมแบบ b l e n เด d เล a ร์นิ่การเรียนรู้แบบผสมผสานด้วยสื่อจากอักษรตัวอย่างเรื่องจำนวนจริงขั้นนำทดสอบความรู้เดิมของผู้เรียนจากคำถามประจำนวนและทำแบบทดสอบพื้นฐานก่อนเรียนเพียงสแกน QR Code ในหนังสือเรียนหรือ E-Book ท่านสอนปูพื้นฐานการเรียนให้แน่นด้วยฟีเจอร์ที่หลากหลายจาก e b o ุ๊และเห็นภาพชัดเข้าใจง่ายด้วยอินโฟกราฟิกจาก PowerPoint เรื่องจำนวนจริงนักคณิตศาสตร์ในยุคแรกๆต้องเผชิญกับปัญหาที่ว่านี้ เมีลให้การเรียนเลขมีสีสันสร้างความประทับใจให้ผู้เรียนโดยภาพยนตร์สารคดีสั้นชวิชสอดคล้องกับเรื่องที่เรียนเข้าใจง่ายภายใน3นาทีพร้อมเสริมความรู้ด้วยอักษรออนไลน์ที่เรียนสะดวกได้ทุกที่ทุกเวลามีความเข้าใจจริงๆนะครับก็คือแผนภาพตัวนี้ซึ่งจำนวนที่เราจะคุยกันในวันนี้คือจำนวนจริงขั้นสรุป วัดความเข้าใจด้วยแบบฝึกหัดที่สอดคล้องกับบทเรียน <S <S เตรียมพร้อมค่าถัดไปด้วยอ e ีบุ๊ผู้เรียนค้นคว้าได้บ่อยเท่าที่ต้องการพร้อมฟังก์ชันทันสมัยตอบโจทย์การเรียนการสอนในโลกยุคดิจิทลัลขั้นประเมินวัดผลการเรียนรู้ของผู้เรียนจากกิจกรรมที่หลากหลายในแบบวัดพร้อมเกมประเมินผลตรงตามต,ามตัวชี้วัด เท่านั้นยังไม่พอคุณครูสามารถดาวน์โหลดแผนการจัดก,การเรียนรู้คู่มือครู powerpoint ข้อสอบและเฉลยพร้อมทั้งดูตัวอย่างการเรียนรู้จากอักษรในรูปแบบ e-book ทั้งหมดได้เพียงลิงก์เดียว www. อักษร .com/catalog สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่